สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้กลับมาพบกับลี่อีกแล้วนะคะกับช่อง CHIRA'REA วันนี้มี guest สองคนเจ้าเดิมเลยคือพี่อ้อมใจแล้วก็น้องแอปนั่นเองเย้
เย้ มาเก่ง
มาเก่งโอ้ยงง
มาเก่งนะคะวันนี้special มากสุดๆ เพราะว่า
ครับ
จากที่เคยทำ react ลี่ทำ react กับน้องแอปไปสองคนเนาะเกี่ยวกับ
อืม
stage ของพี่จ้าน ทีนี้น้องแอปก็ถามว่า เอ๊ะ จุดเริ่มต้นของพี่จ้านอะ
อืม
เออเขาเป็นยังไงเขาเคยเป็นวงเออเป็นอะไรมาก่อน
เขาเคยเป็นอะไรมาก่อน
อืม
อืม
เราก็เลยบอกว่าเออพี่จ้านอะเคยเดบิวต์มาก่อนชื่อวง X-nine นะคะ
ครับ
ซึ่งวันเนี้ยเราก็เลยมาทำ reaction stage ของ X-nine กัน เย
เย้้
ที่มีพี่อ้อมใจอ่ะ เพราะว่าจริงๆ พี่อ้อมใจก็เคยดู stage ของ X-nine มาแล้วก่อนหน้านี้อืม
ใช่จริงๆในวัดวายทำ เอ็กซ์ ไนน์แบบเยอะมากทุกคน
ใช่ วันนี้เราก็เลยจะมาดูกันนะคะ stage ที่ลี่เลือกมานะคะ เป็น stage ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ งานเซี่ยงไฮ้คอนเสิร์ตค่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย ไปกันเล้
ได นี่ก็ยังไม่เคย
เย
ย
ดูเหมือนกันไปจ้า
้ มีห้าคนเหรอ
มีเก้าคนวงเอ็กซ์ไนน์
อ๋อมีเก้าคนอ๋อ
อืม
เอ็กซ์ไนน์
เอ เอ็กซ์ไนน์ไง
แต่ไม่รู้ว่าปีนี้เขาขึ้นครบไหมนะพี่จ้า
โอ้โห
อืม เป็น stage ที่เซ็กซี่มากจริง เออ
เจอซีเต้ยชอบคนกลาง
เออ พี่จ้านหน้าเด็กมาก
จริงหอมจริงเฮ้ยลุคนี้ดีจังเลยอ่ะ
กำลังลุ้นว่าจะมีมาเพิ่มไหม
จริงลุ้นด้วยเฮ้ยดีดีดี
โอเค
เออ
โอเคจือปากหนึ่ง
อืมมีเพิ่มไหมนะสรุป
ใครใครฉีกเสื้อ
โอ้
อีเตยชอบมาก
ไม่ไหวแล้วแม่
อีเตยแบบชอบคนดีมากพี่เขาแรงจริงๆ
เข้าใจจริงๆว่าทำไมพี่เต้ยชอบอ่ะ คือแบบ
อีเตยห้ามพลาดแต่นี้
เซ็กซี่มาก
ซิกแพคแบบ
โอ้ไม่ไหวแล้วแม่
ดีมาก
น้องจ้าถึงแม่อย่าถอดนะลูกไม่ไหวแม่รับไม่ได้จริง
ไม่ถอดไม่ถอด ไม่ถอด ติดอยู่
ๆโอ้แม่รับไม่ไหวจริงๆโอ้
โห เซ็กเพียวมาก
รอยสัก
โอ้ยด้
โอ ยดีมาก
ี
อย่าบอกนะว่าจบอ่ะ
จริงจังปะเนี่ย
จบแล้วคัดมาแค่นี้นะคะ
อ๋อเป็น stage ที่ไม่ครบ
ใช่เป็น stage ที่คัดมาแบบเฉพาะ
โอ
ที่แบบ
้
เป็นเบรก
เออเป็น
มี
แดนซ์
โชว์เบรกแดนใช่เป็นห้า
มีห้าคนแม
อ๋
คนเท่านั
่
อ้
น เออ
ที่เด่นที่สุดก็ต้องให้เขาเลยค่ะ
อืม
พี่เจอซีถ้าจำไม่ผิดนะเฉิ
น่ารักเจอซีเออจริงๆ
แน่น
นเจอซี
เออ
ด
เฉินเจียีวซี
มากคือ
คืออืม
แบบไอเซเพียแบบอู้วู้
เป็นคนที่ปกติอะเราดู stage เราจะไม่ค่อยละสายตาไปจากพี่จ้านเนาะแต่ว่าคนนี้เอาจริงๆ
อืม
คือก็แอบแบบเออให้ให้แหละให้แหละ
ให้
เออดีๆเอาจริงๆเราเคยเห็นแวบๆมาจากแบบรูปที่แบบผ่านๆมาเนาะ
มึงแง้มอยู่นะ อืม
เออ วันนี้ได้มาดูแบบพร้อมๆกันอะไรเงี้ยก็แบบเออน่ารัก อืม
จริงน่ารักน้อง
เป็นอีกมุมหนึ่งที่แอฟไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันปกติคือจะดูแค่เขาเต้นคนเดียวหรือว่ากับ
อืม อืม
เอ่อร้องเพลงกับคนอื่นอะไรเงี้ยที่มาดูกับพี่ลี่อะนะคะแต่ว่าอันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยที่มาดูเขาในฐานะที่เขาแบบเป็นไอดอลเป็นแบบเอ่อมาเต้นกับเพื่อนในวงเดียวกันอะไรเงี้ยก็รู้สึก
อืม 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 member
อืม
แปลกตาเหมือนกันที่ได้เห็นอะไรแบบนี้อย่างที่บอกไปก็คือในคลิปนี้เนี่ยคนคนชื่ออะไรนะที่เป็น
เจอ
ดาวเด่น
เจอ
ซีเหรอ
เออเจอซีเออเออ
ซีเจอซี
เฉินเจอซี
เด่น เด่นจริงแต่ก็แอบแวบไปมองพี่ตั้นอยู่นิดนึงเออก็ก็ถือว่าเขาก็ทำให้ภาพรวมของโชว์มันดีขึ้นเออก็
ฉันเจอซี เออมันก็แบบ
จริง
อืม
ไม่ได้แบบว่าแย่งกันแย่งซีนอะไรกันมันทำให้องค์รวมโชว์มันดีอะไรอย่างนี้ก็
เออแย่งซีนกันเด่น จริงอืม
จริงทุกคนเลยนะที่อยู่ในนี้มีพี่เผิง
เออ
จริงๆเออ
ฉุยเย่คนหนึ่งที่เราชอบแบบเราตามเขาตั้งแต่ตอนที่เขาเข้าบ้านประกวดช่วงมาด้วยกันแล้วคือแบบ
เออ น่ารัก อืม
จำหน้าเขาได้แล้วคือรู้สึกว่าชอบคน character ประมาณนี้อะในโชว์นี้ก็เออเป็นอีกภาพหนึ่งที่เราชอบแบบอืม
อืม เออ น่าติดตามเนาะเออ
พวกเจียเฉิงอูเจียเฉิงอะไรพวกนั้นก็น่ารักคือแบบ
องค์รวมดีเนาะ
อืม
เราว่าเออจับเซตมาได้ดีนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าอีกสี่คนอะไม่ได้ขึ้นเพราะอะไรหรือหรือ
ไปไหน อืมอืมหรือว่ามัน
อืม
มีโชว์แยกหรือ
ยังไงเออ
อืม
อะไรเออไม่มีข้อมูลตรงนี้ขอโทษด้วยนะคะเพราะจริงๆแล้วว่าพี่จ้าน่ะเป็น vocal ไง
อืมเออ
อืมใช่
แต่ว่า
เป็น main vocal แต่
นึกออกนึกออก
จับเซตมาอยู่ในแก๊งนี้ก็เลยแบบ
มันไม่เหมือนมันเป็น break dance
unit อะไร
อืม
อืม
พิเศษหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอืม
อืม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  ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นโชว์ที่ดีอีกโชว์หนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรารู้จักพี่จ้านแล้วก็ member คนอื่นๆเพิ่มมากขึ้นเออ
อืมใช่ใช่ใช่
ก็ดีนะคะต่อไปนะคะ จะมี stage ของ เอ็กซ์ ไนน์ มาเพิ่มเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย ต้องรอติดตามชมกันนะคร
หรือใครัมี
บ
stage ไหนแนะนำน้องลี่ก็ปามา
ใช่
ใช
ได้เลยนะ
ปามาเลยได้
่
ใช่
จริงๆ วงนี้เราเพิ่งมา เราเพิ่งมาติดตามก็ตอนที่น้องแอปพูดถึงนั่นแหละว่าแบบเออมันมี stage ใช่
อืมอืมอืมว่าเขาเคยมาอะไรมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เราก็เลยลองหาดูนะคะ ซึ่งแบบเออมันก็แบบได้รู้จัก main เราอีกอีกอีกไปอีกเอออีกมิติหนึ่งถูก
อีกมิติหนึ่งอีกมุมหนึ่งในอีกบทบาทหนึ่งที่เราไม่
อืม จริงๆเพลง
อืม
ได้ตามมาก่อน
เอ็กซ์ ไนน์ ก็มีหลายๆเพลงที่ดี เอ็ม วี อะไรพี่อ้อมทำเกือบครบหมดแล้วนะคะตอนนั้นน่ะ
อืม อืม
น้องๆยังไม่มีโอกาสได้ดูไว้มีโอกาสมาไล่ดูกัน
อืม
อืม
ได้
ครับ
ได้เลย
เลย
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมกันค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง CHIRA'REA ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ย
ย